เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ นะอ่ะ หวยมา หวยมา โอม รอเรือรอเรือเลขหนึ่งไม่ดูดเหรอคะอาจารย์หมดแล้วเหรอคะอุ้ย หนูใส่ผิด
รอเรือเลขหนึ่งยังดูอยู่ว้ายใกล้หมดแล้ว
รอเรือเลขหนึ่งใกล้หมดแล้วค่ะที่รักเหลือเท่าไหร่คะอาจารย์
เหลืออยู่ห้าสิบ
ว้ารอเรือเลขหนึ่งเหลืออยู่ห้าสิบค่ะที่รัก ต้องรอหลุดจองใครอยากได้รอเรือเลขหนึ่งล้อมพิมพ์ใหม่นะใครไม่ดูดนะคะ นะคะใครอยากได้นี่จะที่รักขา อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะคะโรตีกรอบรอเรือเลขหนึ่ง รอเรือเลขหนึ่งนะคะกินไปแล้วนะคะ
สามตัว
สามตัวที่เน้นให้เลขแรกค่ะหกเจ็ดห้าค่ะ
หกเจ็ดห้า
ระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้านะคะ เลขแรกที่เน้นให้ค่ะที่รักค่ะหกเจ็ดห้าระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้าค่ะที่รักค่ะ
เน้นต้องสีแดง
เน้นต้องสีแดงหุยพี่สมรู้จักสอเสือเลขเจ็ดอาจารย์แค่ด้วย อ่ารอคุณหน่อยไงจะใครล่ะคุณหน่อยจ๋ารอหน่อยนะคะนะคะอาจารย์แค่ปรับเปลี่ยนระบบข้างหลังอิเล็กทรอนิกส์ของอาจารย์แค่ใหม่แล้วนะคะนะให้ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัด สามารถที่น้องแอดมินตอบแล้วไม่ต้องส่งไปรษณีย์ไม่ต้องส่งบิลไปแล้วนะคะไม่ต้องรอข้ามวันนะคะ น้องแอดมินจะสามารถปริ้นได้จากฝั่งตรงข้ามได้เลยนะคะ นะ น้ำปลาร้าวันนี้ให้ขวดละเก้าบาทค่าส่งสิบบาทนะคะเป็นสิบเก้าบาทราคาเต็มคือห้าสิบบาทนะคะใครอยากได้รหัสปอปาเลขเก้าค่ะที่รักนะคะ นะเพจจริงค่ะพี่เพิ่มพูนพี่เพิ่มพูนเพจจริงค่ะ นะคะมา เลขแรกที่เน้นให้ทันไหมจ๊ะที่รัก หกเจ็ดห้าระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้าพี่ไพจ๋าพิมพ์วอลแหวนเลขเก้าติดกันนะที่รักนะอย่ามีอย่ามีทับนะที่รักเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะคะ นะคะ หกเจ็ดห้าระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้า ถ้าหาซื้อ สามตัวครบเลยไม่ได้ให้ซื้อเก้าเจ็ดหกเจ็ดหรือเจ็ดห้าก็ได้ เลือกเอานะจ๊ะพี่จ๋านะคะชุดพวกนี้จะตัดเป็นสองตัวได้นะ นะเน้นนะคะแล้วก็ สี่เจ็ดศูนย์ เน้นให้นะคะสี่เจ็ดศูนย์และหกเจ็ดห้าค่ะ น้ำปลาร้าอร่อยมากๆอยากได้มาขายใช่ไหม จริง ของอาจารย์เคอร่อยจริงๆนะคะทักน้องแอดมินไว้จ้ะ ทักน้องแอดมินไว้อาจารย์เคจะทำระบบสำหรับใครที่อยากได้ของไปขาย อาจารย์เคจะทำให้ในราคาพิเศษนะ อาจารย์เคจะทำให้ในราคาพิเศษให้ให้พี่ๆได้มีโอกาส ได้ได้ลองรับไปขายดูหรือลองซื้อไปขายดูแหละหลายคนหลายท่านก็อยากได้นะแต่จริงๆแต่ก่อนเนี้ยอาจารย์แค่ไม่มีเวลาดูแลไงแล้วน้องแอดมินก็ไม่เยอะเนาะแต่ก่อนเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้น้องแอดมินลองหันไปข้างหลังสิคะ ห้องใหญ่มาก คอมที่นี่ร่วมยี่สิบ ยี่สิบตัวนะคะ เดี๋ยวจะมีคอมข้างหลังเพิ่มอีกประมาณสักสี่ตัว สามสี่ตัวเนาะ
ใช่
นะคะ นี่เฉพาะสาขาต่างจังหวัดนะ ไม่รวมสาขากรุงเทพนะคะ เพราะว่าอาจารย์เคอยากจะ พัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็หลายคนหลายท่านบอกว่า หนูอยากขายของหนูอยากอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูไม่มีเงินทุนเยอะไม่ต้องไม่ต้องซื้อเยอะแล้วก็ไม่ต้องเป็นระบบตัวแทนด้วยที่รักเอาที่สบายใจอาจารย์แค่ขายส่งให้เลยเริ่มต้นที่สิบชิ้นก็พอเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ทุกอย่างมีแค่สิบชิ้นเริ่มต้นที่สิบชิ้นก็ได้ราคาส่งไปเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ๆลองพิมพ์เสนอมาได้ว่าอยากได้อะไรนะคะอาจารย์เคจะนำเข้าให้ทั้งจากจีนจากเกาหลีนะคะจากหลายๆประเทศนะคะเพราะอาจารย์เคเป็นคนชอบทานขนมอะเนาะ ขนมเกาหลีขนมญี่ปุ่นเงี้ยอร่อยนะคะที่รัก นะบางคนก็ชอบขนมมาเลบางคนก็ชอบของจีนเป็นเสื้อผ้าก็ดี อะไรก็ดีอย่างเงี้ยนะคะ ถ้วยชามลามไหนะคะ ว่าไปแต่ก็ถ้าถ้ากะปิหอมกระเทียมน้ำปลาร้านะคะจะต้อง จะต้องซื้อที่อาจารย์เคแน่นอนนะคะ <laughs> นะคะเน้นให้พี่ๆทันไหมพี่ๆทันไหม น้ำปลาร้าอร่อยจริงๆคุณเศษหนึ่งเกินร้อยขอบพระคุณมากค่ะนะคะอาจารย์เคก่อนที่จะขายอะไรอาจารย์เคเทสก่อนนะที่รัก อาจารย์เคเลือกที่อาจารย์เคถูกใจ ที่รักรู้ไหมว่าน้ำปลาร้าเนี่ย ค่าส่งล็อตหนึ่งของอาจารย์เคเนี่ยค่าส่งที่มาหาอาจารย์เคเนี่ยเฉพาะค่ารถอย่างเดียว เจ็ดพันห้าร้อย แต่อาจารย์เคเลือกที่จะไม่เอาไปที่จะไม่เอาที่ใกล้เราแล้วก็ ไม่ถูกใจ อยู่ขั้วโลกเหนือของประเทศก็ได้ <laughs> แซวเล่นหมายถึงว่าอยู่โซนไหนของประเทศก็ได้ แต่ต้องดันด้นไปถ้าอะไรอร่อยเลือกที่อร่อย ไม่ได้เลือกแค่ระบบโลจิสติกว่าเราจะลด เราจะลดต้นทุนทางด้านของการส่งเอาใกล้ๆนี่แหละว่าแฟนเพจติดไปแล้วยังไงก็โลโก้ของเราอาจารย์แค่ไม่ทำนะ มันเป็นการไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้า ทุกวันนี้เวลาอาจารย์เคเสียค่าส่งทีอาจารย์เคยังแบบขนลุกขนชันอยู่เหมือนกัน <laughs> ขนมของ อะไรเอ่ยอร่อยมากขอบพระคุณมากค่ะ มาเลอร่อยและถูกนะคะอ๋อขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะอาจารย์เคก็กำลังจะหามาให้พี่ๆแบบว่า มาเอฟกันกินให้อร่อยสนุกสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างเงี้ยพี่จ๋า นะคะรอกระเป๋าอยู่นะคะกระเป๋ากำลังเลือกแบบอยู่ที่รัก เพราะว่าจะจะทำทีนึงเนี่ยคืออาจารย์เคเป็นเซียนด้านกระเป๋าพอสมควรทำมาหลายรอบเนาะก่อนโควิดนะคะแต่ก่อนเนี้ย ถ้าจะ